ชาวพุทธที่ดีอย่างพระโสดาบันเนี่ยท่านจะไม่ เชื่อเรื่องมงคลตื่นข่าว มงคลตื่นข่าวก็คือมีข่าวว่าอันนั้นดีอันนี้ดี ก็ตื่นเต้นดีอกดีใจ เมื่อก่อนหลวงพ่อก็เห็นบ่อยๆนะกระทั่งบางเรื่องนะ ไม่น่าจะเป็นมงคลตื่นข่าวแต่เอาเข้าจริงแล้วก็เป็นมงคลตื่นข่าว อย่างมีพระบางองค์นะ คนนับถือเยอะ ได้ยินว่าพระองค์นี้ดีนับถือคนนับถือเยอะมันต้องดีแน่นอนอะไรเงี้ย เวลาพระนี้จัดกิจกรรมไปบิณฑบาตนะโอ้ยคนแห่ไปเป็น พันเป็นหมื่นคนเลยนะ นี่เชื่อมงคลตื่นข่าวนะ หรือเมื่อก่อนก็เชื่อที่อินเดียนะ ฤๅษีชีไพรโอ้ยมีฤทธิ์เยอะอย่างโน้นอย่างนี้ หรือเชื่อว่าพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดที่เนปาลอะไรนะ พวกนี้เรียกมงคลตื่นข่าวทั้งสิ้น มันไม่มีเหตุมีผลอะไร จิตใต้สำนึกที่เราวิ่งไปหา สิ่งเหล่านี้ก็เพราะความอ่อนแอของเราเอง เราไม่คิดจะพึ่งตัวเองไม่คิดจะสร้างคุณงามความดีด้วยตัวเองไม่คิดจะพึ่งคนอื่น คิดจะพึ่งสิ่งอื่นนะ หรือต้นตะเคียนต้นนี้ขลังอะไรนะไปไหว้ไปกราบ สารพัดที่จะมีจะเป็น ในเมืองไทยนะเต็มไปด้วย นิยายสร้างกันขึ้นมานะก็มีสินค้าตามนิยายขึ้นมาอีก เราก็เห่อเป็นรุ่นๆไปเป็นช่วงๆไป ช่วงนี้เห่อเรื่องนี้ช่วงนี้เห่อเรื่องนี้ แล้วสุดท้ายชีวิตมันก็ทุกข์เหมือนเดิมไม่เห็นมันจะมีอะไรดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องไม่งมงายนะ ความงมงายไม่ใช่เรื่องของชาวพุทธ พระโสดาบันไม่งมงายเราอยากเป็นโสดาบันเราก็อย่างงมงาย เราต้องเชื่อเรื่องกรรม มีกรรมกับมีผลของกรรม เนี่ยต้องค่อยๆฝึกตัวเอง อีกอันหนึ่งพอเรารู้ ว่าเราต้องพึ่งตัวเองแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ถูกต้อง